พี่น้องครับ นี่อีกคลิปหนึ่งเด้อนี่ แวงแวงแวง เนียบงาม เถนกวาด เถนกวาดลาน อาจารย์ทุนลีโอ เจ้าของเพิ่นมาแล้วครับ เจ้าของเพิ่นมารับแล้ว มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคมครับพี่น้อง อาจารย์สัญญาคุณ ติดตั้งซ่อมอีหยังน่ะ กระจกมุ้งลวด บานสวิงนั่น สัญญากอแก้ว พี่น้องเมืองยโสธร <laughs> มาแต่เช้า ผมกำลังเอานกขึ้น นกกำลังสิเข้าขัน อาจารย์สัญญาโทรมา ผมก็เลี้ยวมาเลย กลับมาเลยครับ อย่าเพิ่นถ่าโดนครับ เพิ่นมาจากบางกะปิเพิ่นพี่น้อง นี่ มาเอานี่ครับ เถนงามคักของเรา โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว พี่น้องเมืองยศ หนวดงาม อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา มา
เบอร์ช่างไอ้ที่เขาอยากไอ้คุยเรื่องกระเบื้องไอ้ห้องน้ำนะครับ ลองโทรไปถามเขาดูสิว่าเขาจะ
ผู้รับเหมา ผู้รับเหมา อาจารย์สัญญาผู้รับเหมาเด้
อ๋อ ก็พวกกันนี่แหละ
งามบ่ งามบ่ โอ้ มันหันนี่ ขาดหลาด สวย สวย สวย
อะไรยังไงนะ เพราะผมตัดสินใจให้ไม่ได้
จะได้สั่งมาใส่จักใบโย เห็นกวาดของอาจารย์
ไม่เอาครับ ไม่เอา เอาคนนี้ดีกว่า ใช่
ลีโอนี่
เพราะเขาทำรับเหมาใหญ่กว่า
ทูนลีโอ งามงามไปหน่อยวะ ค้อนไม้แจง ไม้ประดู่ ไม้ประดู่ 100 กว่าปีแล้ว ไม้เพิ่นเอาเฮ็ดเหล้า อาจารย์ทุนเราตื่นเกิดมาเป็นคนแล้วว่าเราเห็นเหล้าแล้ว เราไปหม้างเอามาเฮ็ด อันหมู่ไม้ที่มันชำรุด เพิ่นก็เลยเอามาสอมาเฮ็ดให้เบาดีครับ ขนาดไม้ดู่นี่ เดี๋ยวเบิ่งลายเลยพี่น้อง งามงามจ้ะ เห็นกวาด แน่นอนอีหลีว่ะ เชิบ สิได้สั่งนำเพิ่นมาใส่อยู่ ฝีมืออีหลี พี่น้องเอ้ย แสงทองกำลังจ้า สกุณากะเสียงม่วนพี่น้อง เสียคนเดิมมาทักเจ้า ยามมื้อเช้า อยู่บ่เช้า นี่ครับ มื้อนี้เอายอดขุนพลครับ ยอดขุนพลในค่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันแดดๆ สิให้เบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ มงคลสยามเบอร์ 1 ฝนใหม่เบอร์ 2 แสนชัยเบอร์ 3 ก้องปทุมเบอร์ 4 นี่ตามลำดับครับ นกเก่งผม ให้พี่น้องให้เบิ่ง นี่ <laughs> นี่แหละครับ แต่ละตัวบุคลิกก็บ่คือกันเด้ นกก็ได้ แต่ความงามแตกต่างกันไป ความสามารถก็แตกต่างกันไปครับ ไอ้ฝนใหม่นี่เป็นนกเตี้ยๆ แหละครับพี่น้อง ขนขันบ่ค่อยหลาย ขันสองสามควมนกก็มาแล้วเด้ ฝนใหม่นี่ อันนี้มงคลสยามเลียวตาล ขันทุกยามเพิ่นนี่เลียวตาลครับ ราหูอมจันทร์ปีกขัว ส่วนนี้ก้องปทุม ก้องปทุมนี่มกทรัพย์ครับ บัวแต้ม อันนี้แสนชัยครับนี่ แสนชัยเปลี่ยนคันลมดีตัวนี้ ม่วนๆ เช้านี่ 27 มีนาคมครับพี่น้อง เสียงค่อยๆ ตรงนี้ <laughs> เอ๊บ เป็นเนี่ยอาจารย์ทุนลีโอเนี่ยสุดยอดแล้ว ทายขนครับมงคลสยาม แต่ว่าบ่เกี่ยวกับไอ้ทายบ่ทายดอกเพิ่นนี่ ไปใส่กับขันเมิด เพราะอายุมันได้แล้ว